จักรวาลลูกหนังครบเครื่องเรื่องฟุตบอลมันๆ หน้าหนึ่งลูกหนังวันนี้เรามาเริ่มกันที่สรุปผลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2020 คู่แรกครับกรุ๊ป 4 เดนมาร์กพบกับเบลเยียม ผลปรากฏว่าเดนมาร์กแพ้เบลเยียมไปด้วยสกอร์ 1-2 โดยเดนมาร์กเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนจากการทำประตูของยูซุโพเซนในนาทีที่ 2 แต่ในครึ่งหลังครับเป็นทางฝ่ายเบลเยียมยิงคืนได้ 2 ลูกรวดจากทอร์แกนอาซาในนาทีที่ 55 และประตูปิดท้ายจากเควินเดอบรอยในนาทีที่ 70 คู่ต่อมาครับเป็นการแข่งขันในกรุ๊ป 4 ระหว่างยูเครนพบกับนอร์ทมาซิโดเนีย และเป็นยูเครนครับที่เป็นฝ่ายทำได้ 2 ประตูในครึ่งแรกจากอังเดยาโมเลนโกในนาทีที่ 29 และโรมันยาเลมชุกในนาทีที่ 34 ส่วนทางด้านนอร์ทมาซิโดเนียตามตีไข่แตกได้ในครึ่งหลังนาทีที่ 57 จากเอสกันอาริโอสกี้ จบเกมเป็นทางยูเครนเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 คู่ต่อมาในกรุ๊ป C ครับเนเธอร์แลนด์พบกับออสเตรีย ผลปรากฏว่าเนเธอร์แลนด์เอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 จากลูกจุดโทษของเมมฟิสเดปายในนาทีที่ 11 และประตูปิดท้ายจากเดนเซลดัมฟิชในนาทีที่ 67 มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวอัปเดตข่าวสารในฟุตบอลต่างประเทศกันครับ ข่าวแรกเป็นที่ฮือฮาพอสมควรครับ เมื่อเอียนแม็กแกรี่เยี่ยวข่าววงในตลาดพ่อค้าแข้งฟันธงเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกเนื้อหอมจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีได้เรียบร้อยแล้ว โดยงานนี้ครับสิงห์บลูส์เตรียมยื่นข้อเสนอ 60 ล้านปอนด์บวกกับแทมมี่อับราฮัมเป็นหนึ่งในข้อเสนอเพื่อให้เสือเหลืองพิจารณา เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวรุ่งฟอร์มฮอตจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ตกลงสัญญาส่วนตัวกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเรียบร้อยแล้ว จากการเปิดเผยของเอียนแม็กแกรี่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องวงในของการย้ายทีม หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ซัดไป 41 ประตูจาก 41 เกมให้กับทัพเสือเหลืองในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 และซีซั่นก่อนหน้านี้ก็ตะบันไป 16 ลูกจาก 18 แมตช์ทำให้นักเตะกลายเป็นผู้เล่นเนื้อหอมที่สโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปอยากได้ตัว เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา manchesterunited ปารีสแซงต์แชร์กแมง แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเชลซี ต่างแสดงความต้องการอยากได้ฮาแลนด์ไปเสริมทัพ แต่ติดเพียงแค่ค่าตัวของนักเตะที่ดอร์ทมุนด์ตั้งเอาไว้ ซึ่งว่ากันว่าสูงประมาณเกือบ 150 ล้านปอนด์หรือราวๆ 6,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ล่าสุดครับแม็กแกรี่เปิดเผยว่าตอนนี้ฮาแลนด์เลือกแล้วว่าจะไปทีมไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะเขาได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเงื่อนไขส่วนตัวของฮาแลนด์มีการเซ็นไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่เชลซีกับดอร์ทมุนด์จะตกลงเรื่องค่าตัวกันเท่านั้น นอกจากนี้ครับแม็กแกรี่ยังเปิดเผยว่าสิงห์บลูส์จะควักกระเป๋าจ่ายเงินค่าตัวเบื้องต้น 60 ล้านปอนด์และพร้อมมอบแทมมี่อับราฮัมกองหน้าชาวอังกฤษเป็นหนึ่งในข้อเสนอที่จะให้กับดอร์ทมุนด์พิจารณา โดยก่อนหน้านี้ครับเสือเหลืองอยากได้เงินค่าตัว 150 ล้านปอนด์ถึงจะยอมปล่อยฮาแลนด์ออกไป มาต่อกันที่ข่าวนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนระบุชัดเลสเตอร์ซิตี้จอปิดดิวคว้าตัวแพทสันดากาหัวหอกดาวดังจากเรดบูลเซาบวก พร้อมแจงลิเวอร์พูลไม่ได้เอาจริงกับแข้งรายนี้ เรดบูลเซาบวกยอดสโมสรลูกหนังในลีกออสเตรียได้ตกลงขายแพทสันดากากองหน้าตัวเก่งให้กับเลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรียบร้อยตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังแห่งวงการลูกหนังเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ครับดาก้ามีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมานานก่อนที่เลสเตอร์ซิตี้จะแสดงความสนใจเช่นกันและล่าสุดจิ้งจอกสยามกลายเป็นสโมสรที่กำลังจะได้ตัวดาวยิงทีมชาติแซมเบียวัย 22 ปีไปครอบครอง ตามรายงานจากโรมาโนที่ระบุผ่านทวิตเตอร์มีใจความสำคัญว่าดาก้าเตรียมที่จะย้ายไปเลสเตอร์หลังจากที่เซาบวกตอบรับข้อเสนอเรียบร้อยในขณะที่จิ้งจอกสยามมีแผนการที่จะประกาศเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์หน้า นอกจากนี้ครับโรมาโนยังเสริมว่าลิเวอร์พูลรวมถึงเชลซีและอาเบไลป์ซิกไม่ได้มีการออกล่าตัวดาก้าแต่อย่างใด ทั้งนี้ดาก้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเซาบวกซึ่งเจ้าตัวลงเล่นให้ทีมไปทั้งสิ้น 125 นัดทำได้ 68 ประตูโดยเฉพาะฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ที่ผ่านมากดไปถึง 34 ประตูจากการลงเล่น 42 นัด มากันที่ข่าวของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าประกาศคว้าตัวแอชลีย์ยังดาวเตะคนดังชาวอังกฤษเรียบร้อย ทางด้านกุนซือดินสมิธยังมั่นใจยังช่วยยกระดับทีมได้แน่ แอสตันวิลล่าสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าได้ทำการคว้าตัวแอชลีย์ยังฟูลแบ็กประสบการณ์สูงกลับมาร่วมทีมเรียบร้อยด้วยสัญญา 1 ปี แอชลีย์ยังซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับอินเตอร์มิลานในสิ้นเดือนนี้คัมแบ็กสู่ถิ่นวิลล่าปาร์คแบบไร้ค่าตัว โดยฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ที่ผ่านมาเจ้าตัวมีส่วนช่วยทัพงูใหญ่คว้าแชมป์เกาโชเซเรียอามาครองเป็นครั้งแรกในรอบ 11 ปี ดินสมิธผู้จัดการทีมวิลล่ามั่นใจว่าประสบการณ์ของอดีตสตาร์ manchesterunited วัย 35 ปีจะช่วยยกระดับทีมตนได้แน่นอน แอชลีย์ยังมีประสบการณ์ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติและเขาเองก็เพิ่งคว้าแชมป์ลีกที่อิตาลีมาด้วย เขาเป็นนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งผมได้คุยกับเขาเป็นเวลานานซึ่งผมก็รู้ทันทีเลยว่าเขามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมเราในฤดูกาลใหม่ ทั้งนี้ยังเคยค้าแข่งกับสิงห์ผงาดมาแล้วช่วงระหว่างปี 2007 ถึง 2011 โดยมีสถิติลงเล่น 190 นัด ทำได้ 38 ประตู ก่อนเก็บข้าวของย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดง มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในศึกยูโร 2020 กันบ้างครับ สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษเตรียมลงทำศึกยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป D นัดที่ 2 คืนวันนี้ โดยเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีที่จะดวลกับสกอตแลนด์ ซึ่งทั้งสองทีมต่างจำเป็นต้องเก็บ 3 คะแนนให้ได้ โดยเฉพาะอังกฤษหากคว้าชัยชนะได้ ก็จะการันตีผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายทันที และนี่คือ 11 ผู้เล่นที่คาดว่ากุนซือแกเรต เซาเกตจะส่งลงสนามเป็นชุดตัวจริงในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ด นายทวารจากเอเวอร์ตันยังคงได้รับความไว้วางใจจากเซาเกตต่อไปแน่นอน ในแดนหลังมีคีแรนทิปเปีย จอห์นสโตน ไทโรนมิงส์ ลุคชอ เซาเกตทำเซอร์ไพรส์ด้วยการใช้งานทริปเปียเป็นแบ็กซ้ายในเกมที่ชนะโครเอเชีย 1-0 แต่นัดนี้ฟูลแบ็กแอตเลติโกมาดริดน่าจะถูกโยกกลับไปเป็นแบ็กขวาตามถนัด และชอคงจะได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงทางฝั่งซ้ายก่อนเบนชีเวล ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นสโตนกับมิงส์เหมือนเดิม เนื่องจากเซาเกตคงไม่เสี่ยงเร่งใช้งานแฮร์รี่แม็กควายถึงแม้เจ้าตัวอ้างว่าฟิตสมบูรณ์แล้วก็ตาม แต่ปราการหลัง manchesterunited น่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรอง ส่วนกองกลางตัวรับมีคาวินฟิลิปและดิเคนไรส์ มิดฟิลด์คู่กลางคู่นี้โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆในเกมกับโครเอเชีย ดังนั้นเซาเกตไม่มีการปรับเปลี่ยนแน่นอน ส่วนทั้ง 3 ตัวรุกในแดนหน้ามีฟิลโฟเดน เมสันเมาท์ ราฮิมสเตอร์ลิง ถึงแม้ว่าแจ็คกิลลิชดูเหมือนว่าพร้อมลงเล่น แต่ก็คงมีชื่อเป็นตัวสำรองไปก่อน เนื่องจากเซาเกตคงไม่มีการปรับเปลี่ยนชุด 3 ตัวรุกจากเกมที่ชนะโครเอเชีย ซึ่งต่างทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะสเตอร์ลิงที่ทำประตูชัยได้ในเกมดังกล่าว แต่มาคัส แรดฟอร์ดก็อาจจะมีลุ้นเป็นตัวสอดแทรก หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนกัปตันทีม ตำแหน่งนี้ก็เช่นกันครับ โดยเคนจะเป็นตัวเลือกแรกก่อนโดมินิก คาเวตเลวินแน่นอน ถึงแม้จะโชว์ฟอร์มไม่ออกในเกมกับโครเอเชียก็ตาม และเรามาปิดท้ายหน้าหนึ่งลูกหนังด้วยโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้กันครับ ในส่วนของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2020 ในเวลา 20 นาฬิกาสวีเดนพบกับสโลวาเกีย คู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง NBT HD และในเวลา 23 นาฬิกาโครเอเชียพบกับเช็ก คู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง NBT HD และคู่ดึกครับในเวลาตี 2 อังกฤษพบกับสกอตแลนด์ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง NBT HD เช่นกันครับ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้เลย